สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาพันธุ์ไม้ by นิตยานะคะ วันนี้มาใส่ปุ๋ยเคราฤาษีกับเดฟกันนะคะ วันนี้จะใส่ใน3สูตรด้วยกันนะคะ เพื่อนๆอยากเห็น สูตรที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ สรุปสูตรปุ๋ย3สูตร วันนี้พี่นิดทำให้ดูนะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ ปุ๋ยสำหรับเคราฤาษีและเดฟในวันนี้นะคะ สูตรแรกที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ก็มีน้ำค่ะตัวนี้เป็นปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ ปุ๋ยหมักเปลือกไข่ มีนมนะคะ เป็นนมถั่วเหลืองตัวนี้นะคะ และเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็นำใส่ลงไปในน้ำตามวิธีการของพี่นิดได้เลยนะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ ตัวนี้ก็จะใช้3ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ มีกลิ่นนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ ลดไปสักพักก็จะกลิ่นก็จะหายนะคะ เครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มก็1ช้อนนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยนมนะคะ ใส่ลงไปพอประมาณนะคะ อันนี้ คนค่อยให้เข้ากันเลยค่ะ เป็นสูตรแรกนะคะวันนี้ มีประโยชน์ทั้ง3ชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนมนะคะ เปลือกไข่ ปุ๋ยเปลือกไข่ และเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มไนโตรเจนนะคะ ให้กับพืช ทำให้พืชงดงามเร็วนะคะ สดชื่นเร็ว ตัวนี้ดีมากๆนะคะ สูตรนี้ นำเคราฤาษีและเดฟแช่ลงไปประมาณ 20-30 นาทีนะคะ แล้วค่อยยกออกไปแขวนได้ตามปกตินะคะ สูตรนี้ก็ดีมากๆนะคะ เคราฤาษีของเราก็จะพองฟูเร็วนะคะ ส่วนเดฟก็จะงดงามเร็วขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ ปุ๋ยสูตรที่2ก็คือปุ๋ยใส่กล้วยไม้ ฮอร์โมนใส่กล้วยไม้ หาซื้อได้ตามท้องตลาดโดยทั่วไปนะคะ ก็ร้านต้นไม้จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เป็นปุ๋ยใส่กล้วยไม้สูตรบำรุงใบ ตัวนี้ก็จะใช้ เทลงไปในน้ำ หยดลงไปในน้ำนะคะ แล้วนำเคราฤาษีหรือเดฟจุ่มลงไปเลยค่ะ ตัวนี้ ทำลักษณะนี้ 15 วันครั้งหนึ่งนะคะต้นไม้ก็จะงดงาม ตัวนี้ก็เป็นวิธีที่สะดวกและง่ายนะคะ นำเคราฤาษีหรือเดฟแช่ เอาไว้ประมาณ 20-30 นาทีแล้วค่อยยกออกนะคะ ส่วนน้ำที่เหลือเราก็สามารถใช้ไปรดราดต้นไม้อย่างอื่นนะคะ ที่อยู่บริเวณบ้านเราได้ทุกอย่างนะคะ ตัวนี้ก็ ไม่ต้องไปทิ้งนะคะ น้ำใช้ประโยชน์ได้อีกนะคะเพื่อนๆ และสุดท้ายนะคะ สูตรนี้สูตรที่ 3 ก็จะใช้เป็นปุ๋ยเกล็ดตัวนี้ใช้ดีมากๆนะคะทำให้ ต้นไม้ใบเขียวใบมัน ใบเงางามสดใสนะคะ ตัวนี้เรียกว่าทุ่งเศรษฐี หวีทองทุ่งเศรษฐีเป็นปุ๋ยเกล็ด เราจะ ใส่ละลายลงไปในน้ำ แล้วนำเคราฤาษีและเดฟแช่ลงไปไม้อย่างอื่นได้เหมือนกันนะคะ น้ำที่เหลือก็ไม่ต้องไปทิ้ง นำไปรดไปฉีดไปราดต้นไม้อื่นๆได้อีกเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ 15 วันทำครั้งหนึ่งต้นไม้ก็จะงามสดใสนะคะ ใบเงางามเลยตัวนี้ ทั้ง 3 สูตรนี้คือใช้ได้ดีนะคะ พี่นิดก็จะมาแนะนำต่อเพราะว่าก็ใช้สลับสับเปลี่ยนกันไปสูตรไหนดีก็มาบอกให้เพื่อนๆนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆ จุ่มแช่ลงไปเลยนะคะ แล้ว ยกขึ้นประมาณ 20-30 นาที ใครจะแช่นานกว่านี้ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร อันนี้ก็เอาที่เพื่อนๆสะดวก เอาละค่ะ วันนี้ก็คงเป็นประโยชน์นะคะพี่นิดก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้ หากมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ จะไม่พลาดวิดีโอดีๆที่พี่นิดนำเสนออย่างต่อเนื่องนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ